ทุกคนคะวันนี้นะคะ จะกินชาบู ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
มันคือชาบูหรือมันคืออะไร ที่เราคุยกันไว้คือ
หม้อไฟ
หม้อไฟ
รู้ว่าจะโอ้โหเนี่ยตอนกลางคืนเลย
โอ้ยอาหารวิ่งหนีเลยตกใจจัด
อยากกินดึกมากแล้วทีนี้เกิดอาการไม่มีผัก
ไม่มีผักแล้วไง
เดี๋ยวจะไปเก็บผักในสวน
โอ้โห
ปะ
ไปเก็บผัก
อันนี้ไปดึก ๆ เลยนะคะทุกคน
ก็เดินไปดิ กลัวอะไรล่ะ เราเดินตามเป็นเพื่อน
เอาแทนมาดิมาเป็นเพื่อนกัน สวนอยู่ไม่ไกลมากนะคะ ทุกคนอยู่หน้าบ้านของเราเองนะคะ
นี่ถึงแปลงผักกันแล้ว
จะเห็นไหม จะเห็นไหมคะ เห็นไหม
เห็นแต่แมลงบินเต็มหน้ากล้องเลยเออโอเค
ได้เนาะ เดี๋ยวไปใส่ในหม้อซุปเอ่อน้ำข้นของเรา
มีอะไรแซลมอน โอ้โห เรามีปลาแซลมอนนะครับวันนี้หน่อย ปลาดอลลี่มันเป็นทะเลตรงไหนวะ คืออยากกิน
ก็ใช่
อยากกินนะครับเลยเราดอลลี่มาด้วย โอ้ย เยอะมาก นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้
อุปกรณ์วัตถุดิบปะ
วัตถุดิบทั้งหมดนี้ไปล้างก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาลุยเขาเรียกว่าอะไรนะหม้อไฟลืมทุกทีเลย หม้อไฟทะเลเดือด ตอนนี้เราทำงานกลางคืนนะครับ โอ้โห รอกินกันซะแบบมุมใครมุมมันเลยคนละเครื่อง หิวหรือยังแล้ว ของเสร็จแล้ว โอ้ มาแล้ว กุ้งหอยปูปลาอยู่ไหนล่ะ จะกุ้งจะกุ้งหอยปูปลาซะหน่อยอะนี่
ปูไป
กุ้งหอยปูมาแล้วครับ ตามด้วยปลา เดี๋ยวเรามาทำน้ำอีน้ำอะไรนะ น้ำต้มยำไม่ใช่น้ำซุปสิ ใช่ไหม มาก
เฮ้ย
อุ้ยระเบิดเลย
เฮ้ยเขาตกใจ
ใส่ช้าจะไหม่อะเซ
ใจ
ตกใจอะไรอะ <laughs> กระดุ้งเหยงเลย
อ่าทำ
แทนลุกอะอืม
เขาจะบอกว่าเขาทำน้ำข้นครั้งแรกนะ จะบอกให้เขาไม่เคยทำจริงๆด้วย
แทนเราจะรอดไหมอะ
จะรอดไหมอะเอาก่อนเอาวัตถุดิบนั้นมาให้ใส่กะทิอืมหมดไหมคะ
แม่ทำน้ำข้นครั้งแรก ใส่กะทิ อืม
หมดไหม
โอ้ย ครึ่งหนึ่งก็พอมั้ง
นี่ครึ่งแล้วนะ น้ำมีแค่นั้นเองนะคะ
อ่าฮะ เออน่าโหหอมแล้ว ไอ้พริกเผา พริกเผาต้องหลายช้อนหน่อยมั้ง มันเป็นช้อนเล็กอะค่ะ สักสี่ช้อน
หมดถ้วยพอดีเนาะ
โอ้ย เหรอ
คนไทยกินได้ไหม
หมดไหม ไม่เผ็ดหรอกพริกเผามันอร่อยหวานหวานๆไง นี่ เริ่มมีสีสันแล้วเห็นไหม
เอานะคะ นี่
นี่
น้ำมันน้อยไปไหม
เดี๋ยวก่อนสิเราใส่ของอีกถ้าเกิดเราใส่น้ำเยอะแล้วก็ใส่ของไปมันจะล้นไหมคะ
อ๋อเออใช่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 
เอออุ้ยหอมมาก
ทำกินง่ายๆนะคะทุกคนทำกินตอนกลางคืนได้เลย
ใช่ เป็นการทำงานที่ขมักเขม้นมา
อยู่แล้
ก
ว ขอตัวหนึ่ง
เออ คุณย่าหิวแล้วได้เดี๋ยวสิได้เลย
ได้ค่ะได้เลย
อือหือใส่ผักแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มใส่ผักแล้วอยากกินแล้ว หิวเย่แล้ว
โอ้น่ากินอ่ะ
โอ้ย นี่คืออะไรต้มมาม่า
เหมือนต้มมาม่า
กุ้ง ต้มมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น
อย่าง
เออใช่มันจะได้มันๆนี่ก็พริกเผาไง
เอากี่ซองเอากี่ซอง
ก็หมดของเขานั่นแหละฮะ
ลองก่อน
นั่นแหละ เอ
เต็มเลยอ่ะ
อ
ไม่มันก็จะ
ตั้งๆนั่นไง
อุ้ยหกย้อย
มันไม่ มันน้ำไม่ท่วมอะ
พี่แทน อือ
พี่แทน พี่แทนเตรียมตัวอย่างเดียวเลย
พี่แทนมาช่วยกันสิ
พี่แทนบอกไม่ไหวแล้วรอกิน เต็มเยอะมาก
วันนี้เหมือนหม้อจะ
ยังโอ้โห
โอ้โห
น้อย
จนล้นหม้อแล้วเนี่ย
เต็มทะลักทลอนเลยอ่ะ
ของยังไม่หมดเลยจะใส่หมดไหมเนี่ย
โอ้ยล้นทะลัก
หม้อโตไม่ทันครับผม
เยอะมาก
โอ้พี่แทน
อือหือ
พี่แทนมาช่วยกันเลย โอ้
โอ้โห จุกจุกยังไม่ได้ใส่ไข่นะ ใส่ปลาหมึกอีก
โอ้โหหมึกอีก
โอ้ย ไม่ต้อง
เผือกไม่เอา
เอาใส่เลยนะ
ใส่เลยปั๊บเลยครับมันโอ
เอาแต่ไข่เอาแต่ไข่ เออ นี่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 ตรงนี้นี่เดือดเดือดเดือดเนี่ย
้ย เออเดือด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 
นั่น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 โอ
บับเข้าไปอืม
โอเค
้
งำเออเปิดกล้องก่อนไหม
อื ม เออ
สวัสดีครับ มาพบกับ Hgonkai channel เย
เอ้
้
แล้วเธอทำไมไม่มา
ไปหมอบอยู่ข้างหลังไง อยากได้ยินเสียงชัดๆ
โอ้โห นี่ก็ชัดแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับหม้อไฟ
โอ้น่า
หม้อ
โอ้โ
กิน
ไฟปะ
มาก
ห
ๆ
หม้อไฟน้ำข้น ตอนแรกเขาตั้งคอนเทนต์ว่าอะไรชาบู วันนี้นะคะ
โอ้
ตอนดึกๆนะคะ เมื่อกี้
ลองลองอันนี้ก่อนไหมน้ำอ่ะ
ลองน้ำซุปน้ำซดซดน้ำซุป
เออซดน้ำ
ซุปน้ำซด
ซดน้ำซดก่อนปะ
วันนี้
โอเคยัง
เมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ พาทุกคนไปเก็บผักบุ้งแล้วนะคะ แต่ตอนเนี้ยไม่มีแล้วหาไม่เจอแล้วผักบุ้งนะคะ
หาไม่เจอผักบุ้งอยู่ไหนก็ไม่รู้
ผักบุ้งยุบไปอยู่ข้างล่างเส้นมาโม
อื
่
ม
อืมดูดิ ยืดแบบ
เยอะ ยืด
โอ้โหยืดไม่สุดอะ
อืม แทนอ่าโอ้
นี่เราขอขวดเส้นหน่อยนะอืมอืม
นี้
ทำอย่างกับแซลมอนเป็นปลาอะไร
อะไร
ปลาเกลือ
เป็นปัน ไม่ใช่อันนี้นะคะ มีกุ้งตัวใหญ่
นี่
แทนแซลมอนแทนนะ
แซลมอนเยิ้มไข่แบบเยิ้มๆโอ้โหดูอ่านควันขึ้นดินี่อืม
ว้าว
อร่อยมาก
อืมเอาแซลมอนอร่อยอ่ะ
ๆอื้อหือ
แซลมอนอร่อยมาก
แต่ว่า มันร้อน
นี่ครับปลา
มันเดือดไม่ไหวแล้วอ่ะ มันแน่น
ร้อน
ร้อน
มันจะกินทุกอย่างที่มีในหม้อ
กินทุกอย่างที่มีในหม้อ
นี่ในหม้อ
เฮ้ยปลาหมึกดูดินี่นี่
เฮ้ย มันจุ่มลงไปแล้วเหรอ
นี่
ว้าย
นี่ครับนี่ครับ เอาคำโตๆเลยนะคำเดียวอื้อหือ
เฮ้ยเส้นมันเริ่มเปื่อยแล้ว กินเลยเพราะว่ามันแย่ง
อร่อย ยิ่งต้มยิ่งเหนียวเฮ้ยมันกระเด็นลูก
เนี่ย
มันร้อน
นี่
มันร้อน
อืม
อืมอร่อย
เดี๋ยวจะซวบ
ต้องใส่ใหม่ไหม
กุ้งตัวโตๆ
อร่อยมาก อืม
แทนชิม ปูแล้วหมึกแล้ว กุ้ง
เนี่ยปลาแบบอร่อย เข้าเนื้อเลย
อืม
กินทันไหมอะพี่เจี๊ยบอะ
ร้อนร้อน คือแบบว่า สมกับที่นั่งรอที่นั่งรอด้วยความ
รอ นั่งรอเตรียมของใช่ไหม
กว่ากว่าจะได้กินนะแบบ อืมแต่โอเคเลย
อืม
พอได้กินแล้วแบบอืมสมสมกับที่นั่งรอ
วันนี้ออกไปซื้อของกันแต่วันเลยอะ
คุณแม่ชื่นใจเลยนะคะทุกคน
อืม
วันนี้ออกไปซื้อของแล้วก็กว่าจะกลับเข้ามามืดเลยเนาะ
ใช่
อืม
ก็พอพอเข้ามาถึงก็พาทุกคนไปเก็บผักบุ้งเลยนะคะ
ใช่ แล้วคิดดูดีว่ามีหายไปหนึ่งคนเพราะว่ามันดึกขนาดไหนแล้ว
น้องเดน้องเดวนอนหลับ
น้องโมเดลหลับเลยอะมือดีไปปะกินอันนี้คืออิ่มเลยเนี่ย <laughs> จุกเลย ความจริงคนเก็บต้องกินทั้งหมดนะเนี่ยเนาะใครคนเก็บมาบอก
อืม
อะไรกันกู
เขาเลย เลอทักรักเธอ
เลยออกกล้องอุ๊ยร้อนได้ใจอืมมีแต่คำว่า อือหืออะแต่มันอือจริง ๆ วันเนี้ย อร่อย
ร้อนหูอื้อ
ร้อนหู <laughs> นี่ขนาดเปิดแอร์นะเนี่ย
หอยยังมีอยู่ด้วยแท นอ๋อ
แต่น้องหอยนะ
อิ่ม
เดี๋ยวกินไปกี่ตัวสองตัวเองอะ
ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งของพ่อ
โอ้ดูแม่หนึ่งสองสามนี่มีเยอะหอยอะหอยอยู่ข้างล่างเลย
เส้นมันเส้นมันยาวมากมันไม่
พ่อจ๋าให้เราก็โอ้โห
แล้วอุปกรณ์ไปเรื่อย
พกไปนี่
อ๋อแทนคุณหมายถึงถ้าไปอยู่บนดอยมันจะไม่มีของทะเล
อืม
แล้วก็ซื้อไปดิ
มันไปอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยแล้วกินหม้อไฟอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวเราจะซวบ ซวบหอยซวบหอย
ปกติบ้านเราอ่ะฝนตกทุกวันเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาตกหนักมากทุกวันเลยใช่ไหม
อืม อือหือ ใช่
เขาก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมาไง
ปรากฏว่าวันนี้ฝนไม่ตก
ปรากฏว่าวันนี้ฝนหยุดฝนไม่
ฝนไม่ตก
ร้อนจัดอีก
ตก กิน
ไหนเมื่อเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปมันมีคนบอกว่า มาม่าใส่ทำไมเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
กินไม่มีคนกินหรอกหมดเลย
แต่อร่อยอ่ะ
สองซอง
หมดเกลี้ยงแล้วไม่เหลือ
ต้องเป่านะครับเพื่อนๆถ้าไม่งั้นนะลิ้นพองเลยอ่ะมันร้อนมากสมก็เป็นหม้อไฟจริง
ก็มันเป็นหม้อไฟอ่ะ มันก็ร้อนดิ
อ๋อพี่แทนจะกินไฮไลท์ของงานนะคะทุกคน
ๆจะกินปู
โอ
จะกินปู
รอกินปู
้
อ้าวโอเค
ถึงว่าไม่ยอมกินเส้น
นี่
เอาไปเลย
กินหอยแบบนี้
แกะไม่เป็นอ่ะ
แกะไม่เป็น <laughs> พ่อจ๋าแกะให้หน่อย
ร้อนอยู่
อืม
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
พักหนึ่งอ่ะ
พักไว้ก่อน
โดนยึดไว้ เดี๋ยวโดนพ่อยึดปูไปเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ยกให้ตอนหนึ่ง
อืม เพราะมันไม่ใช่เนื้อล้วนๆตรงนั้นอ่ะ
อืม
อือฮึ
ผักตรงนี้
อืมอ่ะ
หักแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็กินแบบนี้
อ้าว อ้าว บอกแล้วโดนยึดรีสอร์ท
บอกแล้วโดนยึด
อ้าวก็นึกว่าต้องทำให้ดูไง ก็เนื้อตรงนั้นไงลูก <laughs> ก็ทำให้ดูไง
โอ้ย
ไม่ใช่เนื้อตรงขาวๆเนี่ย
ใช่ไง
ก็จะ
อืม ต้องกินให้ดูต้องกินให้ดูอีกครึ่งหนึ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ใหม่
งาม
โอเคแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ ดูจนถึงเรากินหมดหม้อเลยเหลือแต่น้ำซุป <laughs> ก็ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้เราเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ พวกเราก็ขอตัวไปล้างหม้อล้างจานก่อนแล้วกัน
บ๊ายบายครับ
ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ